โอเค นะคะ ไปเพื่อนไปกัน อืม อุ้ย นักเลงว่ะ นะประตู ตกใจหมดเลย โอ้ยแดงว่ะ แดงมาถึง เราไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่า เออเออ ชวนแป๊บมาเยอะมาก
อะไรเนี่ย
โอ้
ไปยกไปยกไปยก
โอเค เอาเพื่อนแค่ เออ เอาเพื่อนแค่ฟาร์มิงกับดำ
เป็นยังไง
เออพี่แกอยู่บัด
ฉันไม่ได้อยู่ในนั้นเพื่อความรุ่งโรจน์
นี่ไง นี่ไง คนเดิมเออเนี่ยเนี่ยคนเดิมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตัวเขาอันนี้ อันนี้เพื่อนเขานะ
ไหน อ่ะ
รู้ไหมใครใครตัวจริงตัวปลอม ไอ้ส้ม ไอ้ส้มรู้ไหมใครตัวจริงตัวปลอม เออเปล่าไอ้ส้มไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเฉยๆไม่มีอะไรเฉยๆไอ้ม่วงไอ้ม่วงอย่านะไอ้ม่วงอย่าฆ่าส้มไอ้ม่วงโอ้โหตามไปเรื่อยๆโอ้โหพระเจ้าข้างหน้า
ใครเป็นโจ๊กเกอร์
ไม่รู้นะยะ
นิชนาแฟน ไม่
ประเทศเหี้ยอะไรวะเนี่ย ประเทศเยอรมัน
ยังจับได้ยี่สิบบาททั้งคืน
ประเทศเหี้ยอะไรวะ ตัวบอกนะว่ากูเชิญประเทศ
ขอดังหน่อยก็ดี
กูเชิญประเทศบ้าบอมาอีกแล้ว
เนี่ยมันเป็นโจ๊กมันเป็นโจ๊ก มันเป็นโจ๊กเกอร์
โอ้ยสีสีขาวฉันจะฟังเธอรู้เรื่องเหรอจ๊ะฉันเป็นประเทศไทยคุณเป็นประประเทศอะไรไม่รู้
จริงจริงไป จริงจริงไป
ฉันก็จะดาวแกเนี่ยไอ้
โอ้ยกู ฉันจะตายเพราะเธอนี่แหละไอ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 สีเหี้ยอะไรวะอ๋อสีม่วง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไหนตัวจริงวะเนี่ยเสียงเหมือนกันเลย คุณไหนคุณจริงวะไอตัวนี้ใช่ไหมไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคนจริงคนจริงใช่ไหมอ่ะนั่นไง
เราจะฝึกบท
เยอะ
ฉันไม่ทำพวกนายหรอก
یه خبر خیلی خیلی خوب دارم
ไอ้ วิชาปสี่กับปสาม
یه خبر عالی بگم.
รู้นะว่านายเป็นอะไรวิชาปสี่
این برسونه و
แต่ฉันก็จะไม่เดานะ แต่ฉันจะลองจิ้มจิ้ม
อือหือ
ขอลองหน่อยนะอืมสปาย โอ้ยหว่าไม่เอาเดี๋ยวเอ้ยโอ้ my god
تجربه می‌بینه مثل چه رأی بدید الکی مثلا
เออฮะ
مگه نه آبی که این کار نکرد.
แชมพูฉัน ไม่รู้นะเด้อ
خدا می‌گه منم نکن.
ชมพูเป็นหรือเปล่า เพราะว่าฉันอ่านดูมันมีแต่ความว่าตาย
สี่นายเป็นอะไร
من کسی رو نکشتم. صورت
ฉันรู้นะว่านายเป็นอะไร
به
วิชาปอเคยเป็นวิชาปอ
به با یه سیاه می‌ره.
จะได้เปิดโปง พวกนายแล้ว
از اون نزدیک بود بمیره. آرمین آره به صورت
ภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ย ภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูฟังไม่ออกเลยมึงพูดเร็วเกินไปอ่ะ
شکلاتی شکلاتی مثل
ทำไมอ่ะอยากจะกดคุณอ่ะ ทำไมอ่ะนักเลงอ่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไอ้ขาวฟังกูไม่ออกเลยสิ
เป็นไรหรอไอ้สีไอ้วิชาปสิสาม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 นายเป็นไรหรอบทบาทอะไรเหรอที่จะได้เดาได้
ขี้ขี้
อร่อย
โอ้โห
มาฆ่าฉันก็พอแล้ว
อืม
วิชาปสี่อยู่ไหนอ่ะ ไปเลยไปฆ่าพวกมันเลย มานี่
หมากูไปไหนวะเนี่ยอ๋อ
ขอดูจุดที่มัน มันไม่มีที่ชาร์จแบตอะดิ
โอ้โหหมากูก็นอนแมวกูก็นอน
ฉันจะเดาแกนะ
นอนปัญหาอะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตื่นไม่ได้นอนใช่ไหม อือหือ เฮ้ยไอสี
อ้าวเฮ้ย
ทุกคนกดไอสีน้ำเงินออก ใครเป็นวะน่ะ